Hello guys
แล้วช่วงนี้คือ
เกมตีตลาดชาม
และในฐานะที่เราทำช่อง
ก็ขอเกาะกระแสหน่อย
ด้วยการทำคลิป mobile ได้มากที่สุด
ให้ เป็นไงการตลาดในการตลาดอีกทีหนึ่ง
แต่ปกติก็ทำคลิป mobile อยู่แล้วนะ
เออ ก็จริงก็มาลงแรงกันเลย
ก็ ว้าวซ่า
มาถึงกูเปิดชายแทร่
ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะฉันหยิบตัวนี้มาเพื่อที่จะ
แก้ทางซิวาน่ากับชู
แก้ได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
แต่ถ้าชนะตานี้ก็35ดาว
ทรงสีนี้เราไป100 ดาวกันค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาต
เป็นเกมเมอร์จริงจัง gaming ก่อนนะจ๊ะ
แล้วตอนนี้ฉันว่าวาเลียทางฝ่ายตรงข้ามชาม
แก้ โดนซิวาน่าจับเม็ดกูล้างแล้วผลัก
ไฟเบิร์นกี
ป้อง แล้วพอโดนชูเตะ
กูล้างชูต่อ
แล้วผลักมันป้อง
รวมไอรีเทลไปด้วยถ้ามันวิ่งเข้ามาเราก็ผลักมันออกจบยิงไม่ถึงละ
เป็นไง
ซีเนี่ยคือในหัวเป็นงี้แต่ว่าในเกมก็นั่นแหละกูทำใจละนี่ค่ะในหัวเป็นไง
ค่ะ สิ่งที่ออกมามันมักจะตรงข้ามกันเสมอ
กูจะตายแล้วอีดาวโจเฮดช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่มีโจเฮดช่วยอยู่
support มันน่าตายเวอร์
แล้วกูเพิงวอดไปไหน
คือจะได้ kill อยู่แล้ว
ว่าแต่
ฝูงซอมบี้หรืออีดอก
มาประท้วงหรืออะไร
โจเฮดถอยมา
อ้าว
แล้ว mage มันน่ารำคาญมาก
เกินไปอ่ะเจ๊มันเกินไป
ว้ายว้ายเกินไป
อีดอกมันนะก็ตายค่ะ
ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกนะคะ
อีไหนเก่งๆโดนกู burn หอยอีตุ๊กตายางก่อนเลย
แน่ ละลายไปค่ะ
โดนความร้อนก็ละลายไปตบมันพี่อลูตบมัน
ว้ายอารู skill หมดแล้วกู skill หมดแล้วพี่อารู
รถมาค่ะพี่อลูรถมาค่ะเดี๋ยวช่วยอยู่ค่ะหนูไปแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว skill ฉันมาแล้ว
แต่มาช้าจัง
โอ้แล้วคือไม่ได้ assist เลยค่ะ
เอาอีนี่ก็ได้
โอ้ยมัน flicker
อีไหนเก่งๆโดนซูมตายแน่ค่ะ
ฮะ
แล้วอีนี่มันไหลคิดว่ามีจับแล้วทำอะไรก็ได้เหรอเออมันทำได้มันหนีได้
เฮ้ยดอกกระซวงโชว์ด้วย
แองเจล่าสิงห์นะมันมั่นหรือมีพลังหรืออะไร
แต่ก็ตามเหมือนเดิมแหละ
ไปเลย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 
อีตุ๊กตายางมันไม่มีสิง
ตุ๊กตาหน้ารถคือสัญญาณแห่งความรัก
แล้วบนอ่ะ
มันโซจึ้งเลยขนาดนั้น
อุ้ยเขาบังกันเวอร์แบบละครเวอร์
feel พระเอกนางเอก
ปะ
รักกันมากใช่ไหม
เจอไฟร่านกูค่ะ
ก็ขิดคู่เลยจบ
บังเหรอรักกันเหรอ
งั้นก็ขิดคู่เลยค่ะ
อานาอยู่คนเดียวเหรอน้องสาว
เอาเลยดักมัน
ไฟเป่ากี้
เสือกีไม่โล
ศพ
กีเสือเกรียมตาย
แล้วช็อตนี้ตั้งใจช่วยเพื่อนมาก
คือรักเกิด
แต่สุดท้ายกูผลักไม่โดน
คือ skill โดนง่ายมากนะแต่กูใช้ไม่โดน
โอ้โหที่ไม่ได้แปลว่าโอ้โห
เดี๋ยวอีตุ๊กตายางฝั่งนู้นละลายแน่
เอาค่ะเลลี่เอาค่ะ
แล้วนางนี่คือเลือดน้อยมาก
แล้วกูผลักไม่โดนอีกแล้ว
อีนี่นะหลบเก่งไหนเก่งๆโดนเลลี่กูตัดออก
เก่ง อะ มัน
แล้วคือไม่มีบทอะไรเลยค่ะ
บทฉันมีแค่นี้แหละจริงๆแบบไม่มีอะไรทำ
ปาไฟลั่นไปเรื่อยๆแต่คือแรงอยู่นะ
ไหนๆก็ว่า
ก็เลยต้องมาตีหลอด
ว้ายเกือบโดนลัด
น่ากลัวเวะ
แล้วซับกูโดนถีบไปละ
มันมั่นหรอ
อะไรอ่ะ
อ่ะคือจบแล้วล่ะ
late game เพื่อนไม่ต้องการแล้วเพื่อนเล่นกันเองได้
ค่ะ คือ mage ไม่ต้องมีก็ได้นะคะ mage น้อยใจ
จริงๆจากใจ <laughs> ร้องไห้แล้วเดี๋ยวนะแล้วตอนนี้ฉันขึ้น35ดาวแล้วก่อนหน้านั้นฉันมี35ดาว
อ้าวหายไปไหนตานึง
อ๋อก่อนหน้านั้นฉันอัดเกมไปแล้วพื้นที่เต็มมันแพ้ก็เลยไม่ได้เอามาลง
แล้ว จบ
ตานี้นะจ๊ะฉันก็ไม่มีอะไรมาก
เป็น feel ใหม่จับตัวใหม่มาเล่น
คือนางนี่ฉันไม่เล่นนานมาก
ที่หยิบมาไม่ใช่อะไรนะก็เป็น feel แหละจบเริ่มมาไม่มีอะไรมาก
กูโดน
เด็กไล่ยิง
อีเอ๋ยอีสัตว์
แล้วกูก็โดนแก๊งตาย
โอ้โหถ้าจะขนาดนี้
ผัวกูแล้วแลดู
อีฝั่งนั้นก็มั่นเกินเข้ามาในป้อมเลยดอกกูงงมากกูอยากได้คิวจังเลย
ไป มาก แต่ไม่ได้
แล้วมาถึงกูก็
ตายแล้วก็ตาย
แล้วกูตายใครตายอีเฮลเคิร์ดอยู่ตัวเดียวส้นตี
กู เราก็ทำอะไรได้ไม่มากตอนนี้กูพยายามทำ
แต่ หาประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
และอีนี่ก็แทะป้อมกูอยู่อย่างนั้น
หิวมากก็ไปแทะป้อมตัวเองค่ะ
คนละปิดตาช่วยเพื่อนชามแต่ว่ากูจิตสัมผัส
sorry นะกันนะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวนะ
โอ้โห
มึงสองตัวอีกแล้วหรอ
กูละเกียด
แต่พี่พลังต่อยโคตรเจอค่ะช็อตนี้มึงเจอกูค่ะ
สวย น้ำมนต์สัตว์เม็ด
นี่ดอก
แม้จะเป็นนักบวชจีน
มัน แต่ท่องนะโมสามจบเด้อก็หลังจากที่ได้ triple kill
มันก็เพิ่มความมั่นใจ
ให้กับเราอย่างมาก
อะไรนี่มัน
ตายห่า
ตอนนี้เราก็แรงมากมันก็เลยมีคำว่า
เลย อีไหนเก่งๆกูตัดออกแน่
ครูโดนยิงโดนยิงโอ๊ยเจ็บจังเลย
ไล่ลิงตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
เฮ้ยอีดอกตัวปลอม
แต่ว่าตรงนั้นอะตัวจริงใช่ไหมล่ะ
กูรู้นะอีสานแล้วหลอดตัวนี้คือ
ต่างคนก็ต่างไม่หยุดกันเว่า
จะแย่งกันให้ได้
มันคือศักดิ์ศรีกีเรืองแสง
และอีเนี่ยน่ารำคาญนะมันพยายามโดดใส่ฉันเวอร์
แต่ฉันไม่ได้เอาลง
แล้วกูก็อดได้หลอดจบ
แต่แม้ว่าจะไม่ได้หลอด
ทีมเราก็ดูได้เปรียบกว่า
จริงไหมจ๊ะอะไรล่ะจริงไหมจ๊ะ
อุ้ยฟิก้ามัน flicker อะ
วะแล้วระหว่างที่ฉันกันบ้าน
แกคือมัน
มันจะมีอยู่อีหนึ่งที่แบบทำเก่ง
แต่ไม่เก่งเท่าไหร่พอกูฟิกหลบได้
โอ๊ยแล้วนางไม่ยอมนะนางจะเอาให้ได้เลยนะนี่สัตว์
โอ๊ยมึงแล้วมันมาอีกแล้ว
ช่วยกูช่วยกูโดนไล่ตบ อะไรเต็มไปหมดเลยอีดา
กูจะบ้า
แต่เหมือนกูจะรอดกูตายกูตายแล้วอ่ะยังไม่ตายกูสวนด้วย
กูยังไม่ตาย
กูยังอยู่รอด แต่กูตายดาบสายฟ้า
คู
และอีนี่นะกูแค้นแต่ต้นเกมแล้วตายไปค่ะอีหมาเวนนะโมสามจบไว้กูเจอโจทย์เก่า
มันมาลอบมันมา
มันหลับตามันอยู่ตรงไหนวะแม่งดูไม่ออกเลย อุ้ยเลิศอุ้ยเลิศอุ้ยเลิศแต่มันไม่ตายแต่กูเอาตาย
แล้วนางนี่คืออะไรคะงงมาก
เฮ้ยทุกคนว่าฉันจะเอาอีนี่ได้ปะ ตัดออกอีดอกตัดออก
แต่ขออนุญาตเปลี่ยนเป้าหมาย
กูเอามึงแทนนี่แหละ
หมายถึงตัวกูนี่แหละแล้วฝั่งโน้นก็ได้หลอดกัน
นางจะเอาเปรียบให้ได้เลย
แล้วคือปากกูโดนไล่สนั่น
ด้วยลิงบาบูนแต่กูใช้น้ำมนต์ตาเด็กสมบูรณ์เฮ้ย มันน่าอีสนะ
ลองซิไหนเก่งๆเจอกูแน่
ไปไหนดีวะไปพุ่มนี้ละกัน
อุ้ยแกแล้วเจอโจทย์เก่าด้วย
เซอร์ไพรส์ค่ะ
แล้วในเกมอ่ะเอาจริงอีนี่น่ารำคาญ
เฮลเคิร์ดว่าหนักและอีนี่หนักกว่า
มันอยู่อย่างงั้น
นี่ตายไปค่ะว่าจะไม่เอาเรื่องละ
และตานี้ก็จบแล้วล่ะนั่น
โอ้ยลิ้นกูเหนื่อยมากแต่ตอนนี้ก็ชนะเด้อคือดีใจ36ดาวแล้วค่ะ36ดาวแล้วนะคือชมสิคะ
แล้วตานี้กูมาเล่น
ตัวละครชายแท้
รอบ
2ของคลิปนี้แต่ว่า มันดีใช่ไหม มันดีใช่ไหมตัวนี้
ตัว
sup มันดีแล้วใช่ไหมก็อย่ามาถ้าอยู่มั่นใจมากถ้าอยู่อยากเล่นมากก็เอาเลยสาเหตุที่ต้องมาเล่นตัวชายแตร่จากว่าเจอเบนกับฟอร์ลินก็เลยต้องหาตัวที่แบบจ่าย
แต่ เออ แล้วสาเหตุ เนื่อง ฉัน
damage จ่าย skill เลิศที่สุดลงที่ตัวนี้นะคะแบบ
ก็มา
จริง ๆ ก็อยากเล่นอีฟแหละแต่กลัวมันซ้ำเกินไปก็เล่นอีนี้ไปก่อนมาตามหาเมียเมียผมอยู่ไหน
ก็ กด ครับ
พอรู้ไหมบอกได้ไหมครับว่าเมียผมอยู่ไหน
ไหม นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละโอ้ my god
รัสเกิน
แล้วเต่าใกล้ตาย
ต้องแย่งให้ได้นะรอดอยนี้ได้ปะเตะเตะไม่จุ
เลิศ อุ้ยรัดไม่ทันเพิ่งว่า
เสียดายผมมาตามหาเมียผมเมียผมไหมแวมไพร์เหมือนกันเมียผมก็เป็นแวมไพร์ไม่ทราบว่าคุณเมียผมไหมคุณหนีผมทำไมคุณหนีผมทำไมช็อตนี้เพื่อนผมเปิดผมก็ต้องตามสิครับผมโอ้นั่นเมียผมหรือเปล่าน่ะจริงด้วย
คุณ แวม เอา โอ้
<laughs> ผัวออกสาวมากเดี๋ยวเฮ้ยนี่ใครมาทำอะไรไม่ทราบจ้าอย่ามาทำตัวมันไม่รอด
อย่า มัน
แล้วก็โดนปลากัดตาเฮ้ยแล้วตรงนั้นน่ามีผัวผมมีเมีย
ไหม
<laughs> มีเมียผมไหมรวบสวยไงแต่เพื่อนกูจะตายไม่เป็นไรยังมีเพื่อนที่เหลืออยู่ฉันจะตามไปใครอยู่ในพุ่มนี้ออกมาค่ะแล้วหนีเร็วเกินปะแล้วซับกูยืนเยวอยู่เดี๋ยว
แล้ว แต่ เดี๋ยว แล้ว แล้ว มา
combo ให้นี้มีเมียผมไหมใครเห็นเมียผมหรือเปล่าไม่มีหรอทำไมล่ะผมงงเลยล่ะนั่นไงเมียผมทำไมไม่ตอบล่ะว่าเป็นเมียผมหรือเปล่าคือช็อตนี้น่าจะจบได้แล้วดูได้เปรียบมันดูได้ใจแต่กดตอนนี้ไปได้ไปตามมารอจบบ้านกันใหม่
แถว มี อ๋อ แล้ว มัน มัน ได้ เราจะดันให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
แต่จะจบได้ยังกูงงแรงไงเราแรงมากเลยไงคือโกรธไงเมียผมไม่มาสักทีทำขนาดนี้จบได้แล้วแหละแป๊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 ะจบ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 แต่กูไม่ตีป้อมนะคนอื่นตีแล้วตอนนี้ก็37ดาวแล้วนะจ๊ะวิธีโอ้โหนะคะแต่ละตัวกูจะเคซี่คือมันกลัวไม่ตายกันหรอหรืออะไรค่ะเดี๋ยวเจอเลยเจอซิลิโคนกูค่ะแล้วมาถึงจุดนี้มารีวิวสี
แล้วเรา ให้คน ได้ เลย เรา
skin เลยละกันเนาะก็จะเป็นสีเขียวเหมือนยาสีฟันเหมือนเดิมส่วนเราชอบหรือเปล่า
อันนี้ เลย
<laughs> ไม่น่าถามค่ะ
ชอบ
วิว skin สวยจังทำไมไม่ซื้อให้เราบ้างซิลิโคนเห็นก็น้อยใจเป็นนะคะด้วยความกูอิจฉานะกูก็โป๊กแต่มันนี่แหละกูไม่โป๊กคลิปด้วยนางมั่นนางคิดว่า
ทำ สิ
skin นางสวยโอ๊ยอีนกมาแล้วลำใหญ่นะแต่ตอนนี้กูสนใจตัวข้างหลัง
ยังไงอะ
จะมั่นหรือเปล่าจ๊ะไม่หรอทำไมล่ะอยู่กันสองตัวนี่
วะ
แหมคิดว่าฉันตายแล้วสิไม่ตายจ้าเหนียวหนังหนาขนาดนี้ถ้าตายนี่คืองงมากเลยนะแบบมันไม่ใช่ตัวเราอีแก่นั้นตายแทนแก่
หนัง แต่
กูแล้วฉันรำคาญอีนกมากอะไรเนี่ยจิกวิกกูยิงมึงเจอซิลิโคนกูใส่
นั้น มัน
มันอีนกมันอีสองตัวนั้นกูเห็นนะมาทำตัวแอปโอ้โหอะไรอะมันอะไรกันเพื่อนกูตายอีผีกระหังนี่อะไรก่อนคือแทงจริงและอีนั่นอะกูเห็นนะโอเคเพื่อนจัดการให้ไม่มีใคร
แล้ว อย่า อะไร แต่ ป้า ไม่ ชั่วหล่อนได้
ค่ะ เฮ้ยแกมันถึงมากเลยฉันโป๊กไม่เข้าเพื่อนตายแล้วทำไมมันเลือดเยอะจังยืนจิ้มซิลิโคนแม่งเลยจบจะยิงอยู่อย่างนั้น
แล้ว กู แล้ว ตายไปค่ะ
โอ้แล้วกูเจอมึงอีกลำไยรู้ปะอีรอรถแล้วคือฉันโป๊กไม่เข้าเลยคือของเจาะยังไม่มีแต่อีสองตัวนี้คือยังถึกหรือยังเดินทำอะไรคะงงมากไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนถ้าจะบอกว่าตาเนี้ยคือตึงแทร่ตึงเพราะเท้งฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละอีดอกโป๊กไม่เข้าถึกอะไรไม่รู้ขนาดนั้นงงและอีนกหน่อเม็ดนี่นะหลายรอบละไม่ได้หมั่นไส้เท่าไหร่หรอกนะกูโดนแทงล้วงช้ำกูเหนื่อยเหนื่อยมากเออฆ่ากูเหอะอีไหนเก่งก่งโดนมังกรกูตบจัดมันมิจูนกกี้ก่อยก่อนเลยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเลย
และ คือ ตึก มา ตึก กู มัน กู ไม่ แล้ว กู เออ แต่กูวิ่งตามไม่ทัน
อีดอกวิ่งเร็วกันจังวะอีกรูนี่คืออะไรคะ
แล้ว แล้วมันถึกมากเลยแกคือ
เออ
ถึกอย่าง
ลาดิกกี้ตานี้ไม่ใช่
ไม่
ulti กับใครเลยมั้ง ulti ปุ๊บมึงก็
กู
ulti ส้นตีหลายรอบละอีเนี่ยซิลิโคนไปแดกฮะ
ปั๊บ
ฮะ อ่อยฉันนอนตรงอ่อยฉันแจ้บฉันแจ้บอ่อยฉันแจ้บตอนนี้ก็รีบจบให้ได้มากที่สุดแต่มันกันบ้านกันเก่งชิบหาย
แต่ กูรำคาญ
อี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 แก่และอีนี่ก็วิ่งไวเก่งมันดีอีเวลน่ามันไส้เกินวิ่งไวเก่งเกินเลิศค่ะเพื่อนกูเกือบตายแล้วช็อตนี้เพื่อนบอกตีหลอดหลอดหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอโห
เพื่อน เออ ว้าว
ซ่า กูอึ้งอยู่นะเพื่อนโดนขี่คอฉ่ำอย่าตีค่ะให้จิ้มซิลิโคนไปก่อนนะจุดนี้ซึ่งถามว่ามันเจ็บไหมกูโปกไม่โดน
อีดอก ซึ่ง แล้วเขา
ตีหลอดกันหรือเปล่าคนอยู่ในพุ่มกูเห็นรู้ยังว่าโป๊สุดๆเดี๋ยวใครมึงใครน่ะอีกแล้วเหรอฮือมึงลำกูรำคาญนะเราดูเกลียดกูมากโอ้ยกูตายกูไม่รอดอีดอก
เตะ เด้อ เออ มึง โอ้ย
เราลวงกูอยู่อย่างนั้นกูหนียังไงกูถามจริงกูตายกูปล่อยจอละเออตีเลยเอาเลยแล้วแต่โอ้พี่มันเยอะขนาดนี้มันเวอร์วังอลังการขนาดนั้นเลยมันเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอแล้วลิ้นกูเป็นไรเนี่ยเป็นว่าช่างมันละกันเนาะแต่ว่าเหมือนเกมกูจะแพ้เลยอีดอกและฉันพูดจริงว่าฉันมันไส้อีนี่เกินเบอร์มากเดินด้มด้มมองมองจ้องกูอยู่อย่างนั้นตายไปหาไป
แล้ว เออ เอา มา สม
โอ้แล้วมันโอ้มันจะแพ้โอ้ยมันเหนื่อยค่ะเอ้ยกระหังตายสักทีโอ้เหนื่อยมากมันมาอีกแล้ว
ค่ะ
โอ้ยกูจะแพ้แล้วเนี่ยเล่นไม่เล่นขอจริงจังแป๊บนะพี่ขอจริงจังก่อนนะจิ้มซิลิโคนตายเรียงตัวมั่นเพื่อนลากมันเพื่อนลากมันมาเออนั่นแหละถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายเวอร์โอ้ยอีนี่ก็ปล่อยลมตดอยู่อย่างนั้นได้ถ้าเราไม่เจอหน้ากันนานขนาดนี้และหนูลืมว่าฉันทำอะไรได้หนูเจอฉันค่ะก็ใช่ค่ะเขามั่นเกินไปแล้วเราก็ฆ่าหมดและเราก็ชนะมาได้เย่เย่เดี๋ยวก็เล่นเท่านี้ก่อนถ้าชอบกันนะคะก็อย่าลืม
ไม่ล่ะ เพื่อน แล้ว
ไม่บอกหรอกว่าให้ทำอะไรก็ไม่บอกหรอกมัน นั่นแหละไม่บอกหรอก